สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้งสามลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแกรี่เนวิลนะครับที่ได้ออกมา โพสต์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารของตระกูลเกลเซอร์นะครับที่ทำได้ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเกลเซอร์ที่มีการรับเงินปันผลทั้งๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับสภาพทีมเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เรื่องของการซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ยังไม่คล่องอีกด้วยนะครับก่อนหน้านั้นครับทางแกรี่เนวิลเคยขอให้ตระกูลเกลเซอร์ซึ่งเป็นกลุ่มทุนเจ้าของทีมจากสหรัฐเนี่ยงดรับเงินปันผลเป็นเวลาอย่างน้อยสามปีด้วยกันนะครับเพื่อที่ทีมเนี่ยจะได้มีเงินนำไปใช้กับการทำทีมได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับตระกูลเกลเซอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะทำแบบนั้นด้วยนะครับโดยในปีนี้พวกเขาเนี่ยก็รับเงินปันผลจากสโมสรแมนยูไปเป็นจำนวนเงินสิบเอ็ดล้านปอนด์ได้ทั้งนี้ครับทางแกรี่เนวิลเนี่ยได้มีการโพสต์รูปภาพล่าสุดนะครับที่มีการบอกว่าคริสเตียน อีริกเซนเนี่ยกำลังพิจารณาว่าจะอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดต่อไปหรือว่าจะเซ็นสัญญากับ Manchester United ดีนะครับพร้อมกับมีแคปชั่นออกมานะครับว่าเพราะอย่างนี้มันถึงควรที่จะต้องมีการหยุดรับเงินปันผลไปก่อนนะครับสำหรับเงินทุกๆส่วนเนี่ยควรที่จะต้องนำกลับไปให้กับทางสโมสรใช้จนกว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นทีมที่น่าดึงดูดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของฮันนิบาลเบสบี้นะครับที่ได้มีการลบภาพถือปืนโชว์บน ไอ จี ออกไปสำหรับฮันนิบาลเบสบี้ครับกองกลางดาวรุ่งของเราเนี่ยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยมีการลบรูปที่มีการถือปืนนะครับออกจาก Instagram ส่วนตัวนะครับซึ่งสำหรับดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีรายนี้ครับก็เพิ่งเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ไปในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับไปทั้งหมดสามนัดด้วยกันนะครับโดยตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่างพักร้อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะ กลับมาทางสโมสรแล้วก็มีการร่วมทัวร์ช่วง pre-season กันไปนะครับสำหรับเมสบี้เนี่ยมีการโพสต์ภาพเซลฟี่ตัวเองนะครับถือปืนลงบน Instagram นะครับโดยทำท่าจับปืนที่ผิดหลักความปลอดภัยนะครับระหว่างชวนเพื่อนๆเนี่ยไปทดสอบความแม่นที่สนามยิงปืนนะครับซึ่งภายหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เนี่ยสุดท้ายเจ้าตัวก็ตัดสินใจลบภาพดังกล่าวทันทีนะครับเพราะว่าโดนกระแสดราม่าอย่างหนักจากแฟนบอลนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของจูเลียนทิมเบอร์นะครับซึ่งความเคลื่อนไหวเนี่ยออกมาจากกุนซือของทางอาแจ็คนั่นเองนะครับได้ออกมา confirm เกี่ยวกับอนาคตของลูกทีมรายนี้นะครับแล้วก็จูเลียนทิมเบอร์เนี่ยเราทราบกันดีครับว่ากำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราอย่างหนักนะครับสำหรับกุนซือของทางอาแจ็คเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับว่าผมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับจูเลียนทิมเบอร์แล้วนะครับผมคิดว่าเขาจะอยู่กับทางอาแจ็คต่อไป ทิมเบอร์เป็นเด็กฉลาดครับเขารู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับตัวเองนะครับเราคิดว่าทางทิมเบอร์จะอยู่กับทีมต่อไปนั่นเองนะขณะที่ในรายของแอนโทนีครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับมีรายงานออกมาจากมิลเลอร์ครับว่าแอนโทนีเนี่ยไม่มารายงานตัวกับทางอาแจกนะฮะ สำหรับการฝึกซ้อมสัปดาห์แรกนะครับซึ่งสำหรับแอนโทนีเนี่ยหายหน้าหายตาไม่ได้มารายงานตัวกับทางอาแจกเพื่อซ้อม pre-season มื้อแรกนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเรื่องของการขอย้ายทีมหรือเปล่านะครับเป็นการกดดันสโมสรให้สโมสรเนี่ยให้โอกาสย้ายทีมครั้งนี้ซึ่งแอนโทนีกำลังมีข่าวกับ Manchester United อย่างหนักอยู่นะครับ สำหรับอาแจกเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเร่งรีบในเรื่องของการปล่อยนักเตะออกจากทีมนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ทางอาแจกเนี่ยก็มีการปล่อยนักเตะตัวหลักเนี่ยออกไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นไรอันกาเฟนเบิร์กอย่างเงี้ยนะครับไปบาเยิร์นแล้วก็มีเซบาสเตียนอันแลงเงี้ยไปดอร์ทมุนด์นะครับในราคาที่สูงมากๆด้วยนะครับและหลังจากที่มันมีกระแสข่าวกันออกมาเนี่ยนะครับคือทางแอนโทนีเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวทันทีครับในโซเชียลส่วนตัวนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็มีการโพสต์เลยนะครับ คือเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วก็มารายงานตัวฝึกซ้อมกับทางสโมสรอาแจกเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงสนามฝึกซ้อมนะครับเจ้าตัวเนี่ยมาฝึกซ้อมในโรงยิมนะครับมากายภาพนะฮะมาฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนนะครับซึ่งมันก็อยู่ในคอร์สหรือว่าในส่วนการฝึกซ้อมของทางสโมสรนั่นแหละนะครับเจ้าตัวไม่ได้หนีไปไหน อย่างที่สื่ออังกฤษเนี่ยมีการเล่นกระแสกันออกมานะครับเพื่อนมีข่าวลือนะเรื่องนี้เป็นการยืนยันชัดเจนนะครับรูปภาพก็ตามนี้เลยนะฮะ สื่อ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ไปแคปมานะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วก็มาฝึกซ้อมตามปกตินะครับเสื้อซ้อมก็เป็นเสื้อของอาแจกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เดินทางไปไหนอย่างแน่นอนนะครับตามที่เป็นข่าวนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับเคลียร์เรื่องของแอนโทนีกันไปในขณะเดียวกันครับสื่ออังกฤษเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมาครับว่าเรื่องของการคว้าตัวแอนโทนีถ้าเกิดแมนยูมองว่าค่าตัวของนักเตะรายเนี่ยมันสูงเกินไปตอนเนี้ยราคาที่อาแจกตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์อัพขึ้นไปแล้วนะครับโดนโกงค่าตัวหนักมากนะครับซึ่งทีนี้สื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์กันออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูเนี่ยอย่าเพิ่งไปซื้อแอนโทนีก็ได้นะครับแต่ว่าลองใช้ความคิดแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ากว่านี้ครับก็คือตอนนี้แมนยูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็เกมรับใช่ไหมนะครับซึ่งแนวรุกของแมนยูเนี่ยถามว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเสริมไหมก็มีความจำเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยนะฮะตัวผู้เล่นชุดเก่าเนี่ยมันก็ยังพอถูๆไถๆไปได้บ้างนะครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดูไหมนะครับในเรื่องของการซื้อนักเตะของอาแจกสองรายที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของทางแอนโทนีนี่แหละนะฮะแต่ว่าเป็นผู้เล่นแนวรับนะฮะซึ่งจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดีลที่ยากไปแล้วนะครับแต่ทีนี้มันมีอีกสองนักเตะที่แมนยูก็มีข่าวไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับนักเตะรายแรกเนี่ยโยงไปที่ในเรื่องของลีซันโดรมาร์ติเนสครับนักเตะรายนี้นะครับราคาเชื่อกันว่าไม่น่าจะเกินห้าสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งการที่จะเอาเงินส่วนที่จะไปซื้อแอนโทนีเนี่ยมาทุ่มซื้อ รีซันโดรมาติเนสเนี่ยก็น่าจะคุ้มค่าเหมือนกันนะครับก็ใช้เงินเพียงแค่ครึ่งเดียวไม่เกิน ห้าสิบ ไม่เกิน สี่สิบ บางทีเนี่ยไม่เกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเราตามข่าวกันออกมาเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับซึ่งในรายของริซันโดรมาติเนสเนี่ยเล่นได้หลากหลายครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็เซนเตอร์ตัวกลางได้เช่นเดียวกันนะฮะถือว่าเป็นแนวรับที่สารพัดประโยชน์พอสมควรนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของเทนฮากตอนที่เทนฮากคุมอาแจ็กอยู่ส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับก็โยงมาที่ในรายของแอสสัน อัลวาเรสนะครับซึ่งเป็นอดีตลูกทีมของเทนฮากเช่นเดียวกันนะครับค่าตัวเนี่ยก็เชื่อกันว่าไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์นะครับอยู่ในวงเงินประมาณ ยี่สิบห้าจนถึง สามสิบ ล้านปอนด์นะฮะซึ่งเป็นนักเตะประเภทแบบมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็สามารถลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ได้บางครั้งบางคราวอีกด้วยนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่ถนัดที่สุดก็คือมิดฟิลด์ตัวรับนั่นเองนะครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับสำหรับมิดฟิลด์รายนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดแมนยูเนี่ยได้ตัวทั้งแอสสัน อัลวาเรสแล้วก็เฟรงกี้เดยองเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเลยก็ว่าได้ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของกลุ่มแฟนบอลกันบ้างนะครับ ล่าสุดครับมีรายงานกันออกมาครับว่ากลุ่มแฟนบอลเนี่ยเตรียมวางแผนประท้วงตระกูลเกลเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดมีรายงานกันออกมาครับว่ากลุ่มแฟนบอลของแมนยูเนี่ยวางแผนที่จะประท้วงตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรอีกครั้งในเกมแรกของเอริกเทนฮากที่จะคุมทีมในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับซึ่งตระกูลเกลเซอร์เนี่ยนะครับพบกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็อีกทั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยเพิ่งได้รับปันผลผู้ถือหุ้นสโมสรประมาณ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเงินก็เข้ากระเป๋าตระกูลเกลเซอร์นะครับโดยที่แน่นอนครับว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปช่วยปรับปรุงสโมสรหรือเปล่าแฟนบอลเนี่ยนะครับตำหนิความทุ่มเทของตระกูลเกลเซอร์ครับที่ยังกอบโกยเรื่องของเม็ดเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียวนะครับโดยที่มีเรื่องของการเอาเงินบางส่วนเนี่ยที่ได้จากการปันผลหรือว่าได้กำไรเนี่ยนะฮะไป ช่วยสโมสรบ้างนะครับทำให้สโมสรเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะที่จะต้องปรับปรุงกันไปทั้งภายในสโมสรนะครับ ทั้งในเรื่องของสนามนะครับสนามการฝึกซ้อมนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมถึง เฉพาะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับที่แมนยูต้องการงบประมาณในการสร้างทีมใหม่นะครับแต่ว่า ก็มีงบประมาณที่จำกัดอยู่นะครับแล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกกันไปว่าตอนนี้กลุ่มแฟนบอลของแมนยูเนี่ยก็มีการวางแผนที่จะแสดงความไม่พอใจต่อเจ้าของทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ทางเทนฮากเนี่ยจะมีการคุมทัพนะครับในช่วงเดือนหน้านะฮะส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะกันบ้างนะครับนักเตะภายในสโมสรครับตามข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็เตรียมที่จะมา รายงานตัวการฝึกซ้อมที่สนามซ้อมคาร์ริงตันอย่างเป็นทางการนะครับกำหนดการก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็คือวันจันทร์นี้นะครับซึ่งนักเตะบางคนเนี่ยก็ได้มีการรายงานตัวบางส่วนแล้วนะครับเป็นการรายงานตัวแล้วก็มีการตรวจสภาพร่างกายนะครับกับทีมแพทย์นะฮะก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการในช่วงวันจันทร์นะครับ ซึ่งรายชื่อหลักๆเนี่ยนะครับว่ากันว่าก็เป็นในรายของเดวิด เดกา ดีเนสัน ทอมฮีตัน บันวิซาก้า ลินเดเลิฟ อิริกบายี่ ฟิลโจน ตวนเซเบ้ วิลเลียมนะครับ ลุคชอฟ ดอนนี่ฟานเดอร์เบก อามัดนะครับ ซานโช มาซิอัล แรดฟอร์ดนะครับแล้วก็รอติดตามกันว่าจะมีรายชื่ออัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ตามข้อมูลเนี่ยจากสื่ออย่างอีมีนเนี่ยก็ confirm มาประมาณนี้นะครับแล้วก็กระแสข่าวเกี่ยวกับเฟรงกี้เดยองครับก็ยังคงมีการเล่นข่าว gossip กันออกมาแบบต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับล่าสุดจากเดลิโอสปอร์ตนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยใกล้เคียงนะครับเกี่ยวกับการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินที่ตกลงกันเอาไว้เนี่ยนะครับดูเหมือนที่จะคลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็ ไปในทิศทางบวกเพิ่มขึ้นนะครับเดลิโอสปอร์ตเนี่ยสื่อดังของสเปนมีการกล่าวว่า เรื่องของการเจรจาดีลเฟรงกี้เดยองกับแมนยูที่มีการตกลงกันไว้อยู่ที่แปดสิบล้านยูโรเนี่ยนะครับใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับ แมนยูเนี่ยเดินหน้าเจรจากับทางบาร์เซโลนาเพื่อดึงตัวเฟรงกี้เดยองมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ต้องการดึงเฟรงกี้เดยองมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งตามรายงานเนี่ยมีการระบุว่าตอนนี้ใกล้ที่จะได้บรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวเฟรงกี้เดยองแล้วของทางบาร์เซโลนานะครับซึ่งมูลค่าอยู่ที่แปดสิบล้านยูโรนะครับโดยอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการเห็นชอบจากมิดฟิลด์รายดังกล่าวนี่แหละก็คือเฟรงกี้เดยองเท่านั้นนะครับที่จะต้องมายืนยันว่าอ่ะผมพร้อมย้ายแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งว่ากันว่าในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการเจรจาแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็อยู่ในทิศทางที่บวกเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งรวมถึงเรื่องของการคิดว่าเฟรงกี้เดยองกับการย้ายไป Manchester United เนี่ยใกล้ที่จะสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับในดีลนี้นะฮะใกล้ที่มันจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วอะไรประมาณนั้นครับอ่ะนี่ก็คือข้อมูลจาก Daily Sport นะครับที่มีการเล่นข่าวออกมานะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆครับที่น่าสนใจเนี่ยก็โยงมาที่ในเรื่องของดาวิดเลาส์นะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยผอ.กีฬาของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยได้ออกมา confirm นะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่เดวิดเลาส์แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติเยอรมันของทีมเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมครับหากมีข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ทางนักเตะกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United อย่างหนักนะฮะโดยผอ.กีฬาของทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าหากพวกเขาเนี่ยสโมสรใหญ่ที่กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่แล้วก็ เขาเนี่ยอยากได้โอกาสนั้นเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าเราเนี่ยจะมานั่งคุยกันกับทางนักเตะเพราะว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยมันก็คือเรื่องของความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับเรื่องของเม็ดเงินต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจเข้ามาก็มาคุยกันนะครับไม่ได้ปิดโอกาสเรื่องของการปล่อยนักเตะรายนี้นะฮะซึ่งเชื่อกันว่าค่าตัวของเดวิดเล้าเนี่ยไม่น่าจะเกินสามสิบล้านปอนด์นะครับเป็นราคาที่ไม่แรงสักเท่าไหร่นะฮะอยู่ที่แมนยูว่าจะจริงจังไหมเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการของบาเยิร์นเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องของสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างหนักก่อนหน้านั้นครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมีรายงานจากเรคคอร์ดครับสื่อของโปรตุเกสเนี่ยมีการอ้างว่าโรนัลโดตอนนี้ไม่มีความสุขกับทางแมนยูครับเนื่องจากว่ารู้สึกว่าสโมสรเนี่ยขาดความทะเยอทะยานในการซื้อขายนักเตะนะครับหลังจากที่ยังไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมได้เลยนะครับจนถึงขั้นที่ว่ากันว่าโรนัลโดเนี่ยขู่แล้วก็มีการยื่นคำขาดให้กับทางสโมสรว่าขอย้ายทีมเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีการบอกปัดปันในเรื่องของบาเยิร์นนะฮะ ขณะเดียวกันครับเรื่องของทางมาโกอาเซซิโอก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับตามรายงานจากสื่อดังของสเปนอย่างมาก้าเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า Real Madrid เนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาอาเซซิโอออกไปอีกนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนี่ยไม่คืบหน้านะครับรายงานเนี่ยมีการระบุว่ามีหลายทีมนะครับที่กำลังให้ความสนใจอาเซซิโอตัวรุกวัยยี่สิบหกปีรายนี้ครับแต่ว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นกันเข้าไปให้กับเรอัล มาดริดไว้พิจารณาเลยนะครับซึ่งทางเรอัล มาดริดต้องการค่าตัวสำหรับอาเซซิโออยู่ที่ราวๆสามสิบห้าล้านยูโรครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับแล้วก็ Liverpool ด้วยนะฮะที่ให้ความสนใจอย่างหนักไม่แพ้กันนะครับแล้วก็เรื่องของทางทอมคีนนะครับซึ่งทอมคีนเนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่าจะเข้ามาแทนที่แมตต์จัดนะครับที่ได้มีการแยกทางกับทางสโมสรกันออกไปนะครับก็จะเป็นคนเจรจาในแต่ละดีลในเรื่องของการทำการเจรจาคนใหม่นั่นแหละนะครับที่ทางสโมสรมีการแต่งตั้งนะครับ แล้วก็มันมีกระแสกันออกมาจากแฟนบอลนี่แหละนะฮะที่มีการมองอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งความคิดเห็นจากแฟนบอลบางกลุ่มก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีความคิดเห็นว่าแมนยูเนี่ยแต่งตั้งผิดคนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่เหมาะกับทางสโมสรนะครับทำไมแมนยูไม่แต่งตั้งคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีกว่านี้นะครับแต่ทางสโมสรเนี่ยมองว่าทางทอมคีนเนี่ยคือคนที่ใช่นะครับแล้วก็แถมทางทางสโมสรเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันเป็นการเดินมาถูกทางแล้วนะครับซึ่งทอมคีนเนี่ยนะครับก็มี contact ที่เยอะมากๆเขาเนี่ยรู้จักกับนักเตะหลายคนนะครับรู้เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเกี่ยวกับการเจรจาต่างๆนะครับแล้วก็รู้จักสโมสร Manchester United เป็นอย่างดีรวมถึงรู้จักทางดีแคนไรท์เป็นอย่างดีด้วยนะครับที่เป็นเป้าหมายของทางแมนยูนั่นเองนะครับซึ่งมีการอ้างคุณสมบัติของทอมคีนเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเป็นคนที่ ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะครับทำงานเก่งมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี contact ที่มากมายจริงๆนะครับสำหรับเอ่อ director คนนี้นะครับหรือว่าคนที่จะเข้ามาเจรจาแทนที่แมตต์จัดนั่นเองที่อำลาทีมออกไปนะครับซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการเจรจาแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของการซื้อนักเตะเข้ามาเนี่ยนะครับจะมีการประสบความสำเร็จไหมนะครับการกระทำเดี๋ยวมันจะบ่งบอกเองนะครับว่าแมนยูเนี่ยเดินไปถูกทางหรือเปล่าในการแต่งตั้ง director คนนี้เข้ามานะครับแล้วก็ปิดท้ายกันครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวดราม่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขายบัตรแดงเดือดที่ไทยนี่แหละนะฮะเป็นแมตช์ pre-season แมตช์แรกของแมนยูเรานะครับในช่วงก่อนที่จะเริ่มซีซั่นใหม่นะครับซึ่งล่าสุดทางสโมสร Liverpool แล้วก็แมนยูเนี่ยได้มีการออกมาแถลงร่วมกันเลยนะครับพร้อมๆกันได้แหละว่าไม่เห็นชอบนะครับกับการเอาบัตรเข้าชมแดงเดือดที่จะมีการจัดขึ้นในเดือนหน้าวันที่สิบสองเนี่ยนะครับเอามาขายซ้ำนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการรับประทานอาหารใดๆกับทางนักเตะชุดใหญ่อีกด้วยนะครับทางสโมสรแมนยูแล้วก็ Liverpool มีการประกาศชัดเจนก็ไปตามอ่านเรื่องของเกี่ยวกับแถลงการแบบเต็มๆกันได้นะครับในเว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับหรือว่าพวกแฟนเพจโซเชียลอย่างเป็นทางการของทางสโมสรนั่นแหละนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ